สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง ประภาสนะครับ ซึ่งก็ ห่างหาย ไปนานนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นำ พระนะครับ ก็จะเป็นพระ ร่วงนะครับพระร่วง หลังเรียบนะครับ องค์นี้นะครับ ท่านสนใจนะครับสามารถสอบถามได้นะครับใต้คลิปเลยนะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ พระร่วงนะครับ สวยนะครับ ศิลปะสวยงามทีเดียวนะครับ เสียง วันนี้ไม่มีไมค์นะครับเสียงสดนะครับอาจจะเบาไปนิดนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆไปด้วย นะครับ วันนี้ทำ คลิปไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรนะครับ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับ ซูมใกล้ๆนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับชื่นชอบนะครับอยากจะเก็บสะสมนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้นะ <coughs> ขออภัยครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันนะครับ ที่ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับที่ท่านที่ติดตามอยู่แล้วนะครับขอขอบพระคุณมากมายก่ายกองเลยทีเดียวนะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องทิ้งท้ายไปเป็นเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ